บุคคลสำคัญในสมัยกรุงธนบุรี สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก มีนามเดิมว่าทองด้วง เป็นบุตรของหลวงพินิจอักษรและดาวเรือง ภายหลังจากลาสิกขาบท แล้วได้เข้ารับราชการในตำแหน่งหลวงยกกระบัตร หลังจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้เอกราช จากพม่าและสถาปนากรุงธนบุรี เป็นราชธานีเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนบรรดา ศึกหลวง ยกกระบัตรเป็น พระราชลิน เจ้ากรรมตำรวจนอกขวา แล้วให้เข้ามา รับราชการใน กรุงธนบุรี พระราชลินได้รับ พระราชการสนอง พระบรม ราชโองการสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช